พาเพื่อนๆมาชมสวนสละกันนะครับ เช้าวันนี้มาชมที่สวนเลย ชมบรรยากาศนะครับ ระยะห่างประมาณ2เมตร2คูณ2เมตร ต้นของสละนะครับ แล้วก็ทั้งผลผลิตที่ได้ วันนี้นี่ครับ นี่คือผลผลิตที่เกิดจากน้ำพักน้ำแรงที่เราได้ปลูกไว้นะครับ ระยะห่าง2คูณ2ดูแล้วต้นก็ไม่สูงมากนะครับ ต้นสละ ภาพบรรยากาศดีๆมาฝากเพื่อนๆ ไม่ค่อยได้มาไกลขนาดนี้หรอกผมจริงๆแล้วก็อยู่ทางเมืองเลยนะครับ ได้เก็บภาพมาฝากเพื่อนๆแล้วล่ะครับ วันนี้ก็ถือว่านี่ครับมาชมกัน สละเมืองเลยนะครับ สละตันหยงครับ หนึ่งในผลไม้ประจำจังหวัดเลย แล้วก็เป็นที่รู้จักเป็นที่ต้องการของการตลาด แล้วก็ทั้งผู้ผลิตทั้งผู้ปลูกนะครับ ที่สนใจที่จะนำสละพันธุ์ดีๆมาปลูกในจังหวัดเลยกัน ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ มันก็ไม่กอไม่สูงมากไม่ใหญ่มากนะครับ ก็พอประมาณหนึ่งดุกดิกทำไรฮะตามมาทำไม ตามมาดูแลเหรอ ดีมากเลย สละตันหยง ผลไม้ที่หาทานสดๆก็ยากนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในตลาดในเมืองนะครับ ซึ่งไม่สดเท่าไหร่ วันนี้มาเก็บภาพในสวนมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ในพื้นที่อำเภอเมืองเลยนะครับมีหนามนะเนี่ย มีหนามพอสมควรอ่ะเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆ มีส้มโอด้วยนะครับ ก็จะมีที่เป็นสวนเงาะด้วย นี่ครับ สวนเงาะสวนส้มโอ นี่ครับเงาะที่เก็บผลผลิตได้แล้ว สวนเงาะที่นี่ก็จะมีจริงๆแล้วพื้นที่มันเป็นพื้นที่ที่ชุ่มชื้นตลอดทั้งปีนะครับ พื้นที่ที่อุ้มน้ำพอสมควร นี่ครับผลผลิตของเงาะที่เก็บไปแล้วบางส่วน แต่ก็บางส่วนก็ยังให้ผลผลิตดีอยู่ ก็ยังต้องเก็บผลผลิตต่อไปจากนี้ไปนะครับ ไปปลายสิงหากันยา ปีนี้ก็เริ่มต้นเดือนกันยาแล้วก็ยังมีผลผลิตให้ได้ชิมได้กินได้ขายกันตลอดนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ผลไม้สดจากสวน มาให้เพื่อนๆได้ ลองชิมกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกคนที่ติดตาม ช่องเราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ